สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการสิงห์เจ้าท่า 2020 กันอีกครั้งหนึ่งครับ EP นี้เช่นเคยยังอยู่กันที่แพสสเตเดียมครับกับวันนี้เรื่องราวที่เรามาพูดคุยกันครับเป็นเรื่องราวของที่อยู่ข้างหลังนี้ฮะกับอุปกรณ์การ warm up รวมไปถึงการ stretching ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น warm up หรือ cool down เองก็ตามสำหรับนักกีฬาก็วันนี้นักกีฬาฟุตบอลมือสมัครเล่นแล้วกันเรามี trick มาให้ครับกับการที่ว่าจะยืดก่อนเกมยังไงแล้วก็หลังเกมเพื่อรักษาหรือว่าป้องกันไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บวันนี้เรามี trick จากโค้ชฟิตเนสของเราครับราฟาเอลแล้วก็ผู้ช่วยของเขา โค้ชออฟวันนี้เป็นผู้นำ warm ด้วยเดี๋ยว จะมี trick ไงเดี๋ยวรอติดตามกันครับกับ EP นี้ไป
ผมชื่อลาฟาเอล มอนเตโรผมเป็นฟิตเนสโค้ชผมทำฟุตบอลประมาณ 21 ปีแล้ว แล้วผมทำฟุตบอลที่บราซิล 10 ปี ตอนนี้ที่ประเทศไทย 11 ปีแล้ว แล้วผมมีประสบการณ์ที่ฟุตบอลไทยมากกว่าบราซิลนะ
<laughs> เป็นคนบราซิล
เป็นคนบราซิลครับ
อายุเท่าไหร่ครับราฟาเอล
อายุ
ปีนี้
40 ไม่บอก
40 ไม่บอกเขาเรียก28อายุ 28 28
โอ้โห บ้าไม่ใช่
ใครถามอยู่ต่อจากนี้นะ from now on นะ who ask you how are you
48
28 28 28
28 ใช่ไหม เออ ก็ดูดี
28
เออ ก็เก้ากัน
งานของราฟาเอลต้องรับผิดชอบดูแลอะไรบ้าง
โอ้ยมีหลายอย่างเราต้องสังเกตเราต้องช่วยพัฒนาความฟิตของนักฟุตบอล แล้วเราต้องพยายามแบบแยกซ้อมแบบสมตัวตาคนนี้เขาต้องพัฒนาความเร็วคนนี้เราต้องพัฒนาความแรงคนนี้ต้องพัฒนาแบบระบบหายใจเราต้องพยายามแบบแยกซ้อมกับทุกคน
ทุกคน
เพราะว่าจริงๆทุกคนก็มีปัญหาในร่างกายทุกคนไม่มีใครเป็น perfect
ไม่เหมือนกันด้วยแต่ละคนก็มีปัญหาไม่เหมือนกัน
ทุกคนก็มี ใช่ ใช่มีคนแบบขาขวามาไม่เท่ากันกับซ้ายอันนี้เราต้องพยายามแบบเสริมกำลังนิดนึงแล้วก็ให้เขามีแรงขึ้นเวลาเขาเล่นนะ
วันนี้ที่มาหาราฟาเอลวันนี้ก็คือจะมาถามหมอด้วยในฐานะของโค้ชฟิตเนสคืออาการเรื่องของอาการบาดเจ็บอย่างที่บอกไป
ใช่
นักฟุตบอลโอเคมืออาชีพเขามีการทำงานที่before the game after the game เขาต้องมีการ stretching มีการ warm up cool down แต่สำหรับนักฟุตบอล amateur นักฟุตบอลสมัครเล่น
คนที่ไม่ใช่นักกีฬาจริงๆต้องระวังมากกว่านักกีฬามากกว่าเพราะว่าอะไรปกติเขาทำงานในออฟฟิศเฉยๆแบบวันจันทร์ถึงศุกร์แล้ววันเสาร์เขาอยากเล่นแบบแต่ว่าเขาอยากเล่นแบบเต็มที่แต่ว่าร่างกายของเขาไม่พร้อมเขาไม่ซ้อมอะไรเลยแต่เขาอยากเล่นแบบสนุกมากแต่ว่า เขาไม่เล่นแบบค่อยๆเล่นเขาเล่นทีเดียวเลยเขาว่าเพราะว่าสนุกมากแล้วก็เริ่มเล่นแบบเต็มที่
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
อันนี้ก็อันตรายนิดหนึ่ง
อืม
แล้วที่เราเฟลแบบ recommend ที่เราเฟลคิดว่าแค่พยายามออกกำลังกายทุกวันนิดหนึ่งไม่ต้องเยอะแต่ว่าต้องมีแบบนิดเดียว
อืม
แล้วเวลาไปเล่นยืดดีๆแล้วก็ warm up พยายามแบบ warm up ดีๆประมาณ
อืม
10-15 นาที warm up ดีๆแล้วก็เล่นได้
อืม
แต่ว่าต้องค่อยๆไม่ต้องเล่นเยอะ
อ่า
แบบนักกีฬา45 นาทีไม่ต้อง เอา 20 นาทีแล้วก็พักกินน้ำค่อยๆแล้วก็เวลาเขาเล่นเยอะเวลากลับบ้านก็ตะคริวแดกเลยแบบมากสุดๆเลย
ตะคริวกินตะคริวกิน
ตะคริวกิน
ตะคริวกิน
แล้วก็เพราะว่านักเตะบอกแดกเลยแล้วก็พูดมันกันนักเตะเลย
อ่า ในอนาคตต่อจากนี้ก็ ทำกับทีมท่าเรือแล้วมองว่าตัวเองจะยังไงไหมในอนาคต
อนาคตพูดยากนะ อนาคตพูดยากแต่ว่าช่วงนี้ลาฟก็มีความสุขมากอยู่ที่ท่าเรือแล้วก็อยากอยู่ต่อนะ ฟุตบอลเราไม่รู้นะอนาคตเป็นยังไงบ้างเราไม่แน่ใจนะ แล้วปีนี้ก็ทุกคนคิดว่าจะเป็นปีแบบดีมากแต่ว่าโควิดมานะแล้วก็ปุ่งพังหมด
อืม
นั่นแหละเราแต่ว่าสำหรับลาฟเอ็นอยากอยู่ที่นี่นานเพราะว่าเป็นสโมสรที่แบบ มีความสุข
โอเคแล้วก็อยู่กับอีกหนึ่งโค้ชฟิตเนสของเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โค้ชออฟ
ชื่อออฟนะครับกิตพจน์แดงตุลาครับเป็นโค้ชฟิตเนสของทีมการท่าเรือครับ
พูดถึงอยู่กับทีมมานานแล้วนะ
ครับ
ในส่วนของโค้ชออฟ มี part สำคัญบทบาทสำคัญอะไรในทีมครับเกี่ยวกับการเป็นโค้ชฟิตเนสของทีม
อ๋อก็คือจะดูแลเรื่องของการบาดเจ็บนักกีฬาเป็นหลักแล้วคือจะสั่งงานอีกทีหนึ่งว่าโอเคแต่วันนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็จะออเดอร์ให้ลาเฟลดูประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
อยากให้โค้ชออฟแนะนำหน่อยเรื่องของการ warm up แล้วก็การ
ครับ
cool down เริ่มที่ warm up ก่อน
ครับ
ควรจะ warm up ยังไงสำหรับนักฟุตบอลสมัครเล่น
เราจะจ็อกกิ้งก็ได้ครับวิ่งรอบสนามสัก2-3 นาทีพอ heart rate มันขึ้น
ครับ
จากนั้นอ่ะเราค่อยไปเขาเรียกว่า ยืดเหยียดอย่างนี้คือมันเขาเรียกว่าในองศาของการยืดอะไรเงี้ยคือมันจะมากกว่าเราจะใช้ในเรื่องของการ
อืม ครับ
dynamic ก็คือยืดแบบเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย
เคลื่อนไหว
ใช่ครับมันจะได้ประโยชน์มากกว่าการยืดค้างไว้
อืม แล้วหลังเล่นเสร็จล่ะบางคนเราเคยได้ยินมาแบบหลายศาสตร์นะว่าแบบต้องยืดหรือยืดนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
cool down หลังเกมสำคัญแค่ไหนครับ
ครับ cool down ถามว่าสำคัญครับ
ครับ
มัน cool down เนี่ยมันก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันก็คือเป็นการเขาเรียกปรับสภาพร่างกาย อาจจะ
หลังจากที่ใช้มาหนักแล้วเล่นกีฬา
ใช่ครับค่อยๆลดอัตรา heart rate แล้วอาจจะ jog เขาเรียกว่าคือ jog เบาๆเพื่อสลายกรดแลคติก
ครับ
ลดอัตราก็คืออาจจะประมาณสัก5นาที10นาทีเพื่อสลายกรดแลคติกที่สะสมอยู่ตามกล้ามเนื้อ
ครับ
ครับกรดแลคติกเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกเกิดอาการเมื่อยล้าตามมาอะไรอย่างนั้นนะครับ
อ่า ครับ
ใช่เราก็ต้องสลายแล้วก็มีการยืดเหยียดนิดหน่อย
เหมือนก็ คล้ายๆกับตอน warm up นี้
ใช่ครับ
แต่ต้องทำทั้งก่อนและหลังเล่น
ใช่ครับ
อ่ะมีท่าแนะนำวันนี้ให้กับผมไหมสัก 4-5 ท่า
โอเคครับ
อ่ะเอาเป็นแบบว่า cool down แล้วกัน
เอา cool down เลยครับ
cool down แล้วกันเพราะว่าเรา warm up มาแล้วเมื่อกี้เดินขึ้นเดินลงอยู่
อ่า อ่า ท่าแรกนะครับ
ครับ
เป็นการยืดต้นขาด้านหลัง
ยืดขาออกไป
ค้างไว้สักประมาณ 20-30 วิ
ครับ
ครับยืดค้างไว้ ต่อไป quadriceps เวลาเราวิ่ง
อ๋อ
พับขาครับโอเคโน้มตัวลงไปครับ
ยืดออกไป โอ้โน้มตัวลงไปด้วยเหรอ
ใช่ครับเท่าที่ได้เท่าที่ได้ถ้าไม่ได้ก็แขนข้างก็ได้ค้างไว้ประมาณ30 วิ
อ๋อตะแคงข้างลงไป
ครับ
ครับ
โอเคต่อไป hip flexor นะครับเวลาเรายิงบอลหรือเวลาอะไรก็แล้วแต่ยืดตรงนี้
อ๋อ
โอเคดันเอามือดัน
อ๋อ เอามือดันสะโพกด้วย
ใช่ครับดันสะโพกจะรู้สึกตึง
โอ้ อืม
โอเคค้างไว้30วิ
ครับผม
หรือว่าต่อไปครับน่องเปิดส้นเท้าขึ้นเปิดปลายเท้าโน้มตัวลงไป
อืม
ท่านี้ก็จะได้น่องกับต้นขาด้านหลัง
โอ้ อ่า
โอเค โอเคต่อไปต้นขาด้านในนะครับ
อ่ะ อ๋อยืดออกไป
กางขาออกด้านข้างโอเคโน้มตัว
ครับผม
ค้างไว้จะรู้สึกตึงต้นขาด้านใน เป็นไงครับ
โอ้
ไม่ค่อยได้ยืดเลยครับปกติ
ไม่ค่อยได้ยืดเลยครับ
โอเคต่อไปครับสะโพกขาไขว้
ครับผม ขาไขว้
โอเคค้างไว้30 วิ
ผมทำถูกไหมเนี่ย
โอเคขาไขว้ ตรงไหนครับ โพกด้านนอก โอเค
สะโพกด้านนี้
โอเค
อ๋อ
ต่อไปนะครับขาหนีบเวลาเรายิงบอลหรือว่าพาสบอล
นี่ต้องตบมือนะ
<laughs> ปกติคือเวลายืดต้องกระตุ้นนักกีฬาครับตบอะไรเงี้ย
ครับผม อ๋อท่านี้เราเคยเห็นกันอยู่
ใช่ครับคือหลักๆก็จะ
บางคนอยู่อย่างนี้
ครับ
มันก็ไม่ได้อะไรวะ
มันอยู่ที่ position มากกว่าครับถามว่าอยู่ตรงนี้ได้ไหมมันก็ได้แต่แบบ
อ๋อ ก็ได้
ได้ไม่สุด
อ่า
โอเคหรือว่าถ้าเกิดเราอยากโฟกัสเราก็อาจจะบิด โอเคนะครับบิด
ครับผม
ตึงฝั่งไหนก็บิดฝั่งนั้นโอเคสลับซ้ายขวา
โอ้ตรงนี้ ได้ข้างในนี้หมดเลยฮะ
ใช่ใช่ครับโอเคครับ
โอเคขอบคุณมากเลยวันนี้โอ้โหกับการ
ครับ
cool down สำหรับนักฟุตบอลที่ ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ต้องบอกว่านักฟุตบอลสมัครเล่นนี่ต้องหันมาดูแลเรื่องนี้นะอ่ะก็นี่เป็นเรื่องราวของการ stretching ใครก็ลองไป adapt ใช้ดูไม่ใช่ว่าลงไปแล้วก็ใส่เลยนะ เหนื่อย เหนื่อยแล้วนะ
โอเคครับ
โอเควันนี้โค้ชออฟขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
โอ้ย ต้องบอกว่าหลังจากที่ ได้คำแนะนำจากโค้ชออฟแล้วก็โค้ชราฟาเอลไปต้องบอกว่า ได้ trick ดีๆในการที่จะหลังออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายควรจะยืดเหยียดยังไงเพื่อให้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บตามมานะนั่นก็คือ trick ดีที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ ก็ประมาณนี้ต้องขอตัวไปดูแลกล้ามเนื้อกันเพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะมันเหนื่อยกว่าตอนออกกำลังกายอีกว่าตอนยืดเนี่ยสำคัญมากนะทุกคนก็ลองไปทำตามกันดูครับสำหรับ EP ก็ประมาณนี้เรื่องราวของการยืดเหยียดใครชอบลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับว่าอยากจะทราบเรื่องราวอะไรเป็นพิเศษเราจะทีมงานสิงห์เจ้าท่า 2020 จะไปจัดหามาให้สำหรับเรื่องราวดีๆแบบนี้เกร็ดความรู้แบบนี้สำหรับ EP นี้หมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนครับสิงห์เจ้าท่า 2020 EP หน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ